ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อริมุรุรู้ตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่ฆ่าอาร์คบิชอปเลฮิมแล้ว เขาก็เลยพูดว่าเบนนิมารุโซเอทั้งสองคนก็ได้ตอบรับกลับมาว่าครับ เมื่อทั้งสองคนตอบรับกลับมาริมุรุก็เลยพูดว่า จงจับตัวสองคนนั้นซะ ถ้าพวกเขาขัดขืน ฉันก็อนุญาตให้ใช้ความสามารถที่แท้จริงได้ ต่อมาทั้งสองคนก็เลยพูดว่ากำลังรออยู่เลยล่ะ ข้าจะรับคำสั่งนั้น ส่วนโซเอให้ข้าจัดการเองตามประสงค์ของท่านริมุรุ เบนิมารุและโซเอหันไปทางวันทั้งเจ็ด วันทั้งเจ็ดเองก็เบนสายตาที่มีความเกลียดชังมาทางริมุรุโดยไม่รีรอ ริมุรุไม่ถือสาและออกคำสั่งต่อไป ชิออน คะ ฝากจัดการเจ้าคนที่ชื่อเกียร์ลูโดตรงนั้นด้วย ชิออนก็ทำท่างงๆ แต่ก็ไม่ตอบอะไรกลับมาริมุรุก็เลยพูดว่า อย่าประมาทเชียวนะ เพราะเป็นไปได้ว่าเขาคือวันทั้งเจ็ดที่แปลงกายมาน่ะ เมื่อชิออนได้ยินคำอธิบายเช่นนั้น เธอเลยตอบกลับมาว่า อย่างนี้นี่เองข้าจะทำให้เขามองเห็นนรก โดยการเผยท่าแท้ของข้าออกมาก็ได้สินะคะ ชิออนก็ดึงโอดากิออกมา ตั้งท่าเตรียมพร้อมด้วยท่าทางดีใจ ครั้งนี้ริมุรุจะไม่ห้าม เพราะริมุรุก็คาดหวังสิ่งนั้นจริงๆ ระหว่างนั้นวันทั้งเจ็ดก็เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้อเฮ้อโอ้โห โอ้โห ส่วนอีกคนก็พูดว่าจะดีหรือ มันจะกลายเป็นการทำสงครามเต็มตัวกับพวกข้านะ วันทั้งเจ็ดทั้งสองคนพูดจาละเมอเพ้อพก หากปล่อยไว้ทั้งอย่างนี้ พวกเขาก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งหายนะในภายภาคหน้าแน่ ถ้าจะทำก็ทำให้ถึงที่สุด ริมุรุก็เลยพูดว่าพวกนายทำเกินไปแล้ว ได้ยินว่าพวกนายทำกระทั่งโยนความผิด เรื่องคนฆ่าอาร์คบิชอปเลฮิมให้พวกฉัน แต่ฉันมองออกทุกอย่างแล้วนะ ถ้าจะหาเรื่องทะเลาะกับฉันแล้วก็ควรจะเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม พอริมุรุพูดเช่นนั้นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็มองหน้ากันราวกับสับสน แต่ท่ามกลางคนเหล่านั้นก็มีคนแสดงสีหน้าเห็นด้วยอยู่เช่นกัน อย่างอาโนตก็หันดาบไปยังวันทั้งเจ็ดพร้อมด้วยสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธ ทั้งที่สถานการณ์เป็นเช่นนั้นเหล่าวันทั้งเจ็ดก็ไม่หวั่นวิตก มิหนำซ้ำพวกเขายังกลับเริ่มหัวเราะดังก้องกังวาน ฮือฮือไม่นึกเลยว่าจะความแตกนะเนี่ย ว่าฮ่าแต่ว่านักบุญก็ตายไปแล้วเจ้ามารริมุรุเอ๋ยแกก็คงจะใช้พลังในการต่อสู้กับฮินาตะจนหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม ฤกษ์ยามงามดีเช่นนี้ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วแหละ งั้นก็ถือโอกาสนี้กำจัดพวกแกที่ดันรู้ความจริงไปพร้อมกันกับจอมมารเลยละกัน วันทั้งเจ็ดไม่ได้ตั้งใจจะกลบเกลื่อน แต่พวกเขาดันเผยให้เห็นนิสัยที่แท้จริงของพวกเขาอย่างง่ายดายและแล้วในที่แห่งนั้นเสียงหัวเราะที่มีเจตนาร้ายก็ดังก้องกังวานไปทั่ว ชั้นต่ำที่สุดฟังแล้วอยากจะอ้วกแฮะ เจ้าพวกนี้ไม่มีค่าพอที่จะเก็บไว้ เบนิมารุ โซเอ และชิออน แต่ละคนต่างก็พิจารณาความสามารถของเหยื่อ แต่ทว่าวันทั้งเจ็ดเขี้ยวลากดินเกินกว่าความคาดหมายของริมุรุ และแล้วคนที่เป็นคู่ต่อสู้ของชิออนก็เลยพูดว่าไอ้โง่ก็ขอชื่นชมที่มองร่างจริงของข้าออก แต่พวกข้าเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วยังไงล่ะ เพราะพวกข้าตั้งใจจะฆ่าทุกคนตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะ เฮ้อเฮ้องั้นก็เริ่มกันเถอะ ทันทีที่วันทั้งเจ็ดทั้งสองคนประกาศเช่นนั้น พวกเขาก็แยกจากกันอย่างรวดเร็ว แล้วลอยขึ้นไปในอากาศ เกียรูโดที่ชิออนกำลังประจันหน้าก็เผยร่างจริงออกมา แล้วลอยขึ้นไปในอากาศเช่นกัน จากนั้น วงแหวนเวทขนาดใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้น โดยมีทั้งสามคนนั้นอยู่ตรงจุดยอด ดูเหมือนนี่จะเป็นของอันตรายเกินกว่าภูมิปัญญาของมนุษย์ ถ้าไม่เตรียมการไว้ ตั้งแต่แรกก็ไม่สามารถทำงานได้ภายในขอบเขต แน่นอนว่ามีพวกริมุรุสามทหารเสียสองคน รวมทั้งเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วย พวกเขาคิดที่ทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญด้วยการสังหารทุกคนให้ราบคาบ ในตอนนั้นเบนิมารุก็ได้ใช้เฮลแฟร์คุกเพลิงสีนิลของเขา ส่วนโซเอก็ใช้วิชาเส้นใยลวงสะบั้น ไฟสีนิลบรรจุไฟนรก และใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าที่ตัดเหล็กได้ แต่ละอย่างเข้าห่อหุ้มเป้าหมาย แต่ทว่าที่แห่งนั้นกลับมีเพียงเสียงหัวเราะดังขึ้นมาเท่านั้น วันทั้งเจ็ดเลยพูดกลับมาว่าเปล่าประโยชน์นะศูนย์เปล่าศูนย์เปล่าวงแหวนเวทนี้จะปัดสิ่งที่ไม่ใช่คุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ออกไป การโจมตีของพวกอสูรชั่วร้ายอย่างพวกแกไม่ได้ผลเลยสักนิด ว่าฮ่าช่างโง่เขลานัก สติปัญญาของมนุษย์ได้รับการพัฒนามาเป็นเวลานาน พวกอสูรที่หลงไหลในความแข็งแกร่งแบบนั้นน่ะ จะไปตามทันได้ยังไงกันเล่า เสียงหัวเราะดังลั่นที่น่าหงุดหงิดนั่นทำให้ริมุรุไม่สามารถช่วยชีวิตฮินาตะได้อย่างเต็มที่ ริมุรุได้ใช้ร่างกายเลียนแบบหัวใจไว้ชั่วคราวแล้ว แต่แกนเวทก็ถูกดีดออกจริงๆ เนื่องจากเป็นการกระทำที่ไม่คุ้นเคย จึงเข้ากันไม่ได้ ไม่ค่อยจะไปได้สวยเหมือนกับตอนที่ช่วยมิวรันเลย ชิออนพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะกำจัดสิ่งที่กวนใจริมุรุให้หายไปพลางพูดว่าหนวกหูของพันนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าโอคิริมารุไคของข้าผู้นี้ก็ไร้ความหมาย ชิออนกล่าวถ้อยคำที่มีความหมายไม่ชัดเจนอย่างทรงพลัง แล้วฟันวันทั้งเจ็ดเต็มกำลังราวกับไม่คิดอะไร ถ้าคิดแบบปกติก็เหมือนกับคนบ้า แต่ชิออนแตกต่างออกไป และในตอนนั้นวันทั้งเจ็ดคนหนึ่งเลยหัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่ายายโง่ดาบพันนั้นจะทำอะไรได้ พื้นที่ว่างเปล่าตรงหน้าวันทั้งเจ็ดผู้หัวเราะเยาะแตกเล็กน้อยทำให้เกิดเสียงดังแป๊ะแป๊ะเบาๆ พอพวกเขาเห็นเช่นนั้นก็เลยพูดว่า แย่ละ แย่ละ ไม่ได้การถ้าปล่อยไว้แบบนี้ วงแหวนเวทจะแตกสลาย ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ก็ปล่อยให้มันไปทั้งอย่างนั้นแหละ ดูเหมือนว่าวันทั้งเจ็ดบางคนก็ลนลาน ส่วนบางคนก็ยังมั่นใจในความสามารถของตน เลยไม่ได้สนใจเรื่องที่จะแตกสลายไป การโจมตีของชิออนผู้ขาดสตินั้น เป็นการโจมตีขึ้นอยู่กับพลังล้วนๆ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติเลย นอกจากนี้ก็ยังมี ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้น ลาเฟลก็ได้ตอบกลับมาว่า
คำตอบท่าทางจะแก้ไขปรากฏการณ์ใหม่ด้วย ผลลัพธ์ชี้ขาดของยูนิคสกิลผู้เฉือนผ่า
เมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้น เขาเลยคิดว่าชิออนก็เป็นคนที่เหลือเชื่อจริงๆ มีแค่เยนี่เท่านั้นที่ริมุรุไม่อยากเป็นศัตรู ระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงแจ้งเตือนกลับมาอีกว่า
แจ้งเตือนแม้จะมีความเป็นไปได้ต่ำแต่การโจมตีของปัจเจกนาม ชิออนมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถสังหารมาสเตอร์
เมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่าจริงปะเนี่ยถ้าห้ามไม่ให้ชิออนโกรธไว้ก่อนก็น่าจะดีกว่า แม้ริมุรุจะยืนยันคำเดิมว่าชิออนสุดยอด แต่ก็น่าเสียดายที่การโจมตีดังกล่าวดูท่าจะยังไม่ถึงขั้นหยุดการโจมตีของเหล่าวันทั้งเจ็ดได้
แจ้งเตือนการโจมตีจะเข้ามาแล้ว
ดูเหมือนว่าเวทมนต์ประเภททำลายล้างขนาดใหญ่จะสำเร็จสมบูรณ์เสียแล้ว ริมุรุที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาเลยคิดว่าโธ่เว้ยจะทำยังไงดี
แจ้งเตือนไม่มีปัญหาวิเคราะห์วงแหวนเวทเรียบร้อยแล้ว
ริมุรุโลนลานในสภาพเช่นนั้น แต่ก็ได้รับการปลอบโยนด้วยเสียงที่พึ่งพาได้ และใจเย็นมาก และเขาเลยพูดกับราฟาเอลว่าเออครับ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่วงแหวนเวทนั่นดูซับซ้อนมากเลย ไม่สิสำหรับอาจารย์ราฟาเอล นี่ก็คงเป็นโจทย์ที่ง่ายๆสินะ แม้เรื่องความมั่นใจเต็มเปี่ยมของเหล่าปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดจะไม่ดี แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาเมื่ออยู่ต่อหน้าความจริงจังของอาจารย์เหล่าวันทั้งเจ็ดก็เลยตะโกนว่าตายให้หมดซะเลยก็ดีทริตินี่เบิร์กวงดนตรีเอกภาพสลายวิญญาณ ทั้งสามคนประสานเสียง เวทมนต์ดังกล่าวก็เริ่มทำงาน แต่ทว่าสิ่งนั้นไม่มีความหมายแล้ว
แจ้งเตือนจะเป็นใช้งานอัลติเมทสกิลเบลเซบิลอีกครั้ง
ในเวลาเดียวกันกับที่ริมุรุได้ยินเสียงแจ้งเตือนของอาจารย์ แสงแห่งการสังหารโหดก็ตกลงมาสู่พื้นดินราวกับฝน ทั้งหมดถูกกลืนกินด้วยเบลเซบิลของริมุรุแล้วหายไป พอริมุรุเห็นพลังของตัวเองก็เลยพูดว่า โอ้โห พอเปิดใช้พลังนี้อย่างเต็มที่แล้วก็น่ากลัวแฮะ เพราะว่าหลังจากที่มองแสงแห่งการสังหารโหดหายไปต่อหน้า เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ตกใจจนตาเบิกโพลน แล้วริมุรุก็ได้สติกลับมาคิดอีกครั้ง จะว่าไป เอ๊ะ รอเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ก็สละเบลซีบิลให้กับการโจมตีของฮินาตะแล้วนี่
คำตอบแน่นอนว่าได้สละอัลติเมทสกิล เบลเซบิล ไปแล้ว แต่เพราะได้แบ็คอัพจำลองความสามารถไว้แล้วจึงไม่มีปัญหา
เมื่อได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ถึงกับตกใจ ฮะ backup เหรอ เฮ้ย ทำไมพูดเหมือนเป็นเรื่องที่เตรียมไว้แล้วล่ะ ถ้างั้นก็บอกตั้งแต่แรกสิ นี่ก็นึกว่าใช้ไม่ได้อีกแล้วไปเลย ไม่ใช่หรือไงสำหรับอาจารย์เรื่องมันอาจจะจบไปแล้ว แต่สำหรับผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจเลยแฮะ
แจ้งเตือนปฏิกิริยาของพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น การโจมตีหลักจะเข้ามาแล้ว
เมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่า โอ๊ะอันเมื่อกี้ไม่ใช่ท่าหลักงั้นเหรอ ระหว่างนั้นวัตังเจตก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า จงสลายจอมมารเอ๋ย Trinity Disintegration สลายดวงวิญญาณตีคูณ เมื่อริมุรุเห็นเช่นนั้น เขาเลยพูดว่าชิบหายละ ถ้าเป็นไอ้นั่นเบเซบิลก็ไม่น่าไหว เมื่อเขาคิดว่าจะไม่ไหว ราฟาเอลก็ได้แจ้งเตือนมาอีกครั้งว่า
แจ้งเตือนไม่มีปัญหาจะเปิดใช้งาน ป้องกันสมบูรณ์ของอัลติเมทสกิล เบลเซบิวหรือไม่
โอ้สมกับเป็นอาจารย์แน่นอนว่าต้องเย็ด แต่ว่า เอ๊ะ ผมรู้สึกขัดขัดอีกแล้ว ตอนที่ริมุรุกำลังกัดกุ้ม การป้องกันสมบูรณ์แบบของเบเซบิลก็เริ่มทำงานเป็นครั้งแรก เขารู้สึกเหมือนมีเยื่อใยโปร่งใสไร้สี และผิวบางๆหนึ่งชั้นห่อหุ้มร่างกายของเขา และแล้วด้วยเยื่อหุ้มผิวหนังดังกล่าว เวทมนต์ท่าไม้ตายสุดแกร่งของปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ดก็ถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์แบบต่อหน้าการป้องกันสมบูรณ์แบบ แล้วต่อมาริมุรุก็คิดว่าจะว่าไปนั่นสินะ ในตอนนี้เขาก็เพิ่งใช้สิ่งนี้เป็นครั้งแรกสินะ เพราะอันที่ใช้มาจนถึงตอนเมื่อกี้นี้คือ เขตแดนหลากชั้นไม่ใช่การป้องกันสมบูรณ์แบบ ริมุรุใช้โอกาสที่กำลังเร่งความคิดการคำนวณ ถึงขั้นขีดสุดในการซักถามราฟาเอลเขาเลยถามราฟาเอลไปว่า เฮ้ยทำไมไม่เปิดใช้งานตั้งแต่เมื่อกี้นี่ล่ะ หากมีสิ่งนั้นก็จะป้องกันการโจมตีของฮินาตะได้ด้วยไม่ใช่หรือไง คำถามนั้นทำให้อาจารย์ราฟาเอลส่งคำตอบที่น่าตกใจกลับมา ความตะลึงของริมุรุใกล้ถึงขีดสุดเพราะว่า
คำตอบแม้แต่ป้องกันสมบูรณ์ของอัลติเมทสกิล เบลเซบิว บางครั้ง ดวงวิญญาณ ก็ทะลุผ่านได้ดังนั้นจึงตัดสินว่าแม้จะเปิดใช้งานก็ไม่มีความหมาย
ริมุรุถูกบอกว่าราวกับว่านั่นเป็นเรื่องปกติ ริมุรุก็เลยคิดว่าราฟาเอลช่างเป็นพวกสมบูรณ์แบบนิยมซะเหลือเกินนะ อาจารย์ราฟาเอล ดวงวิญญาณเป็นอานุภาพพิเศษสำหรับสร้างแกนเวท การคาดการณ์การเคลื่อนที่ของมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ดูเหมือนว่ามันจะไม่สนใจการและอากาศและเคลื่อนที่ผ่านบาเรียทุกชนิดมาได้ เซฟแบบสุ่มทำให้เกิดการเคลื่อนที่ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ดวงวิญญาณมีกฎเกณฑ์ทางการเคลื่อนที่อย่างธรรมชาติ ตราบใดที่ยังมองกฎเกณฑ์ไม่ออก ถึงจะมีการป้องกันสมบูรณ์แบบของริมุรุก็ทะลุผ่านได้ แต่ในตอนนี้การป้องกันสมบูรณ์แบบของริมุรุป้องกัน Trinity Disintegration ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สรุปก็คือการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของดวงวิญญาณ ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วใช่หรือเปล่า
คำตอบการโจมตีเมื่อสักครู่นี้ ในขณะที่หักล้างเมลสแลชด้วยเบลเซบิล ก็ได้ทำการล่าเหยื่อ ในตอนนั้นจึงรวบรวมข้อมูลตามเป้าหมายและการยืนยันเฟสแบบสุ่มของดวงวิญญาณ ก็ประสบความสำเร็จด้วยเหตุนี้จึงสามารถคาดการณ์และป้องกันการโจมตีที่มีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันเพิ่มเติมได้รับเคล็ดวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์เมลสแลชอีกด้วย
เมื่อริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดว่า ประเดี๋ยวรอประเดี๋ยว อะหมายความว่าการต่อสู้เมื่อกี้จงใจรับดาบของเนียตะอย่างที่คิดไว้เลยใช่ไหม เมื่อถามไปเช่นนั้นราฟาเอลก็ไม่ตอบเงียบไปแล้วสินะเจ๊ การตอบสนองเหมือนจะบอกว่าแย่ละสินะจะว่าไปการไม่ตอบสนองก็เป็นคำตอบได้แฮะ เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะไม่นึกเลยว่าอาจารย์ราฟาเอลจะทำการเดิมพันที่อันตรายไม่แน่ว่าแม้จะไม่หักล้างด้วยเบเซบิลโดยเฉพาะแต่การโจมตีโดยตรงของเมเลสแลดก็ไม่ทำให้ผมตายใช่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ราฟาเอล ดูเหมือนว่าบทนี้ราฟาเอลจะพูดเยอะเลยนะครับ ราฟาเอลตอบกลับมาอีกว่าแน่นอนว่าแม้จะใช้พลังงานปริมาณมากจนหมดไปแต่ Material Body ร่างวัตถุก็สามารถฟื้นฟูได้ทันทีด้วยฟื้นฟูไร้ขอบเขต แล้วริมุรุเลยพูดกลับไปว่าถ้างั้นแล้วทำไมถึงลวนลานล่ะ หรือว่าเพราะอยากจะวิเคราะห์เมไลสแลดเลยกินเข้าไปใช่ไหม พอถามกลับไปเช่นนั้นราฟาเอลก็เหมือนอยากจะตอบอะไรบางอย่าง เมื่อริมุรุเห็นท่าทางแบบนั้นเขาเลยพูดว่าโอ๊ะเป็นแบบนั้นอีกแล้วเหรอครับระดับการตอบคำถามของราฟาเอลค่อยๆสูงขึ้นมาแล้วจะเรียกว่าเริ่มเชื่อถือไม่ได้หรือเรียกว่าคล้ายมนุษย์ขึ้นมาแล้วดีนะ ถึงจะบอกว่ามีความเป็นอัตตาขึ้นมาแล้วแต่ริมุรุก็ยังรู้สึกว่าสามารถเชื่อถือได้ง่ายๆอยู่ดีแต่ก็จริงอยู่นั่นคงจะเป็นสิ่งที่ริมุรุต้องการไม่ผิดแน่เช่นอยากจะต้านทานอยากจะใช้การโจมตีนั่นให้ได้ ราฟาเอลคาดเดาความต้องการในชั่วขณะนั้นก็เลยเริ่มดำเนินการในทันทีงั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นก็ช่างเป็นราฟาเอลความสามารถยอดเยี่ยมแต่ก็ชอบล้อเล่นสินะเรบุรุก็พลางคิดว่าเป็นพลังที่น่าเสียดายเกินไปเมื่ออยู่กับตนแต่ว่าความคิดนั้นก็ถูกปฏิเสธราฟาเอลตอบมาว่าปฏิเสธฉันดำรงอยู่เพื่อ master เท่านั้น ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าปฏิเสธทันควันขอบคุณนะหลังจากนี้ก็ขอรบกวนด้วยนะคู่หู แต่ว่าขอให้ไม่มีความลับต่อกันเท่าที่จะทำได้นะครับ และท่ามกลางช่วงเวลาที่ยืดยาว การสนทนาระหว่างริมุรุและราฟาเอลใช้เวลาในชั่วพริบตาในความเป็นจริงจึงสิ้นสุดลงด้วยประการฉะนี้ เมื่อเหล่าวันทั้งเจ็ดได้เห็นเช่นนั้นพวกเขาเลยพูดว่าบ้าน่าไม่จริงบ้าน่าเป็นไปไม่ได้เรื่องไร้สาระแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ โลกใบนี้ข้าไม่เคยเจอตัวตนที่ต่อต้านการโจมตีได้โดยตรงของ Disintegration ได้เลยพวกเขาพูดกันไปเรื่อยท่าทางทั้งสามคนจะสับสนอย่างถึงที่สุดก็นะ เรื่องนี้ตัวริมุรุที่ทำเช่นนั้นก็ค่อนข้างไม่แน่ใจเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสายศักดิ์สิทธิ์แถมยังใช้ถึง3เท่าทำให้เกิดพลังทำลายล้างที่เด็ดขาด แต่ริมุรุก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถป้องกันมันได้ง่ายๆยังไงล่ะ นั่นคงจะทำให้พวกเขารู้สึกตกตะลึงและไม่อยากจะยอมรับมันล่ะสิ แต่ก็น่าเสียดายเพราะนั่นคือความเป็นจริงสาเหตุที่พวกเขาพ่ายแพ้คงเพราะเป็นคู่ต่อสู้ของริมุรุ น่าจะเป็นราฟาเอลมากกว่านั่นแหละนะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเอาล่ะคราวนี้ก็ถึงตาของทางนี้แล้วล่ะนะ เมื่อริมุรุพูดเช่นนั้นเบนิมารุโซเอและชิออนก็พยักหน้าต่อมาเบนิมารุก็เลยพูดว่าดูเหมือนว่าวงแหวนเวทที่ภาคภูมิใจจะหายไปแล้วแต่ว่าคราวนี้จะทนได้อย่างที่คิดหรือเปล่านะเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นบนมือของเขามีเพลิงสีนิลที่กำลังลุกไหม้สั่นไปมา เมื่อเห็นสิ่งนั้นเหล่าวันทั้งเจ็ดก็กำลังตกใจกลัว ท่าทางพวกเขาจะแพ้ไตจนหมดแล้วก็เลยลนลานขึ้นมาต่อด้วยชิออนเธอพูดขึ้นมาว่าไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะพวกขยะเตรียมใจไว้ให้ดีชิออนเพ่งพิจิตเหยื่อพร้อมทั้งฉีกยิ้มน่ากลัวโซเอก็ไม่พูดจาแล้วก็เฝ้าดูความเคลื่อนไหวของวันทั้งเจ็ดโดยไม่มีช่องว่าง อาบิสและสเฟียผู้เป็นสามทหารเสือก็ข่มขู่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดด้วยการมองลงมาจากที่สูง แม้จะไม่ได้คิดว่าในกลุ่มคนเหล่านั้นจะยังมีบุคคลที่อันตรายอยู่ก็ตามแต่การนั้นถ้าเฝ้าระวังไว้ก็ไม่เสียหายถ้าเกิดว่ามีคนเลวปะปนอยู่เท่านี้พวกเขาก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว เหล่าวันทั้งเจ็ดโดนไล่ต้อนจนมุมแต่ถ้าว่าแม้สถานการณ์จะกลายเป็นแบบนี้พวกเขาก็ดูท่าจะไม่ยอมแพ้พวกเขาเลยพานพูดว่า คิดให้ดีก่อนพวกข้าคือผู้พิทักษ์ของมนุษยชาติเชียวนะหากสังหารพวกข้าที่เป็นเช่นนั้นแล้วก็ เหล่าศาสนิกชนของเทพีลูมินัสก็จะทนอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก ถูกต้องแล้วความพิโรธของเทพีลูมินัสจะแผดเผาพวกแกครั้งนี้พวกข้าจะถอนตัวในตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าพวกแกไม่ได้เลวร้ายกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตกก็จะดำเนินการไปในทางที่ดีหลังจากนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี พวกเขาทั้งข่มขู่กรรโชกและเกลี้ยกล่อมผสมผสานกันต่างๆนานาและมีการทาบทามด้วยสายตาที่ถูกเหยียดหยามนานาและมีการทาบทามด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามพวกเขาทำแบบขอไปทีจนน่ารำคาญถึงเวลาทำให้มันจบลงแล้วริมุรุก็คิดแบบนั้นอยู่หรอกแต่ว่า ก็ได้มีเสียงของเด็กผู้หญิงพูดขึ้นมาว่าจอมมารริมุรุเอ๋ยดูเหมือนข้าจะสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าแล้วสินะเสียงที่ก้องกังวานในตอนนั้นช่างสง่างามและสดใส มิติแยกออก ประตูขนาดใหญ่มหึมาปรากฏขึ้น สิ่งนั้นถูกเปิดออกและเผยให้เห็นร่างของเด็กสาวผู้งดงามเฮเทโรไคเมีย และผมสีเงินอันเป็นเอกลักษณ์ ใครนั่นเหรอ จอมมารวาเลนไทน์ผู้นั้นได้มาถึงแล้วนั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ก็คงจะดูไม่มีหัวคิดสินะ เหล่าวันทั้งเจ็ดทั้งสามคนที่เห็นลูเมนัสก็พากันลนลาน ว่าเออ ท่านคือทำไมท่านถึงมาอยู่สถานที่แบบนี้ พวกเขาตกใจอย่างมากและห่อเหี่ยวมากกว่าเดิม เหล่าวันทั้งเจ็ดกำลังตกใจกลัวและคุกเข่าลงอยู่ตรงนั้น กล่าวคือคงจะเป็นเช่นนั้นละมั้ง ไม่น่าเชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของเทพีลูเมนัสก็คือจอมมารวาเลนไทน์นั่นเอง หลังจากที่รู้ข้อเท็จจริงดังกล่าวริมุรุก็พูดไม่ออก แล้วบทก็ตัดมาฝั่งของดีอาโบ ดีอาโบหัวเราะอย่างชั่วร้ายพลางตัวสั่นด้วยความดีใจสุดขีด เพราะเขาได้รับอนุญาตจากริมุรุว่า อนุญาตจงขับไล่ออกไปซะ เขาได้ยินคำพูดของริมุรุสามารถใช้ความสามารถทั้งหมดได้แล้ว แม้เขาอยากจะรีบกำจัดกลุ่มคนที่โง่เขลาก็ตาม แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีเรื่องที่ควรทำอยู่อย่างหนึ่ง ระหว่างนั้นเขาเลยพูดว่าเอาล่ะทุกคนปลอดภัยหรือเปล่าขอรับดีอาโบชักถามสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดี ลูกไฟถูกยับยั้งโดยเขตแดน ที่ดีอาโบกางไว้สื่อมวลชนจึงไม่มีผู้เคราะห์ร้าย Demon Hunter แต่ละคนเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกันกษัตริย์เอดูอาร์ตต่างก็อาศัยเขตแดนนั้น ไม่มีใครเลยสักคนที่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว เวทธาตุและเวทจิตวิญญาณ ที่แทรกแซงแกนเวทนั้นไม่สามารถทำลายเขตแดนที่ดีอาโบกางไว้ได้ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มันก็ลงล็อกของมันพอดี ก็ได้โอกาสจบคลิปเลยนะครับ